สนับสนุนรายการโดยกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต นิยามใหม่ของการประกันชีวิต
โย่ฮาราจูกุอากิโมโตะโคเซนเมเดไน
อ๋อ เอามั่วเอามั่วแล้วมั่วแล้วอ่ะ
ใค ร ตอนนี้เราอยู่ใจกลางความเขาเรียกอะไรซีวิไลซ์
ความศรีวิไล แล้วตอนนี้นะฮะของขายของกินเพียบเลย
ใช่ครับ
เราจะกลับบ้านมือเปล่าไม่ได้
ถูกต้องครับ
เราก็ต้องหาอะไรให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับท่านผู้ชม
ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นคนมีน้ำใจนะเราก็ต้องมีของมาฝากเสมอตอนนี้เราก็เตรียมไปดูของมาแล้วครับตอนนี้เล็งๆไว้แล้วเดี๋ยวตามมาดูเลยดีกว่านะครับว่าเรามีอะไรจะให้นะครับแต่อย่าลืมไปดูกติกาด้วยนะครับว่าพวกเราจะให้ของคุณอย่างไรและคุณจะทำยังไงถึงจะได้ของฝากจากพวกเราครับผมไปดูเลย
มากๆฮะ ครับผม
ลุ้นรับของฝากจากต่างประเทศง่ายๆ กับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก เพียงคุณตอบคำถามว่า วันนี้แม็กซ์และบอม พาคุณไปกินอะไร พิมพ์ U1 หอยแมลงภู่พิมพ์ U2 หอยนางรม ทราบคำตอบแล้วส่งคำตอบมาที่ 4838323 ผู้โชคดีที่ตอบถูกเป็นอันดับที่ 42 104 และ 204 จะได้รับโปเตโต้ฟาร์มจากประเทศญี่ปุ่นจำนวน 3 รางวัล คุณสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคม ถึง 9 ธันวาคม ประกาศผลผู้โชคดีทาง Facebook The First TV ไทยในสัปดาห์หน้า
เราสองคนจะมาถึงที่นี่ไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดียังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับกรุงไทยแอคซ่าครับ
Canon Printer ครับ
Index Living Mall
World Pro Travel
เสื้อผ้าสวยๆจากนอติก้า
และก็รองเท้าจากมิซูโน่นะครับผม
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยครั้งนี้เป็นทริปสุดท้ายจากญี่ปุ่นและครั้งต่อไปจะไปที่ไหนนะครับติดตามดูให้ดีนะครับอย่าลืมด้วยนะครับติดตามโซเชียลเน็ตเวิร์กของพวกเราด้วยจะบอกว่าไปทริปที่ไหนมีของขวัญอะไรให้มีกิจกรรมอะไรนะครับเต็มที่แน่นอนเพราะฉะนั้นติดตามพวกเราด้วยครับ
ครับ ครับผมแล้วก็สองคนเรานะครับก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันอาทิตย์หน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสยนาระ
ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ กับทริปท่องเที่ยวมัลดีฟในราคาสุดพิเศษ ตามรอยรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก การเดินทางในครั้งนี้ต้องบอกว่าฟินจริง ๆ ครับ ว่าแล้วเราไปแอบดูสิครับว่า เราไปทำกิจกรรมที่ไหนกันบ้าง และที่สำคัญที่สุดเราได้เห็นโฉมหน้าผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลแพ็กเกจทัวร์ท่องเที่ยวมัลดีฟฟรีจำนวน 2 รางวัล อยากไปเที่ยวแบบสุดโลกกับรายการ The First Ultimate ไม่ยากเพียงคุณชมรายการแล้วร่วมสนุกกับการค้นหารหัสลับ และคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไป ที่ได้มาเที่ยวสุดโลกไปกับเรา
สวรรค์ไปสู่ดินแดนที่ใจเราฝันค้นพบประสบการณ์กับ The First Ultimate Let's go to the party. The First Ultimate, The First Ultimate. Oh baby. The First Ultimate, The First Ultimate, The First Ultimate.
Amarin Tiwi.